สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคมพระธรรมกิจการบทที่ สิบห้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด การประกาศกับคนต่างชาตินั้นกระจายออกไปทั่วและเริ่มมีความสับสนและขัดแย้งกันระหว่างวัฒนธรรมยิวกับความเชื่อในพระเยซูจึงมีต้องมีการเรียกประชุมกันที่เมืองเยรูซาเล็มเพื่อหาทางออกเปาโลยืนยันว่าจะต้องประกาศกับคนต่างชาติและเปโตรก็สนับสนุนสิ่งเหล่านี้แน่นอนเปโตรพูดอย่างชัดเจนว่าพระองค์ไม่ทรงถือพวกเขาแต่ทรงชำระใจเขาให้บริสุทธิ์โดยทางความเชื่อเราบริสุทธิ์โดยทางความเชื่อเราเชื่อว่าเรารอดโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกับพวกเขาขอบคุณพระเจ้าเงื่อนไขในการที่จะเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าคือเชื่อไม่มีการกระทำไม่มีอะไรเข้ามาไม่มีเรื่องของสัญชาติเชื้อชาติเพศหรืออายุแต่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกคนได้รับความรอดเป็นเพราะพระคุณของพระองค์ขอบคุณพระเจ้านั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ